ท้องทุ่งนาสารคามไปซื้อนั่นไป คือ ธันวา อืม สาน้ำพี่น้อง สาน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำน้ำเต็มสามะกอกนี่สาอีกหน่อยนึง มาใส่กุ้งกันพี่น้อง มาใส่กุ้งกันนะคะทุกคนนี่แนวใส่กุ้งเฮา ใส่กุ้งใส่อาหารกุ้ง
ก็เอาได้ ขึ้นได้
อืม
อุ้ย บักใหม่บอก
นี่หัวอาหารเรา หัวอาหารแนวใส่กุ้งแต่พี่น้อง เอามาเบิ่ง
มันก็มันต้องมันเจ็บแล้วปมแล้วไม่เห็นหนูด้วย
นี่
เห็นดีนะน้องไม่เห็นเพราะน้องเป็น เข้าไม่ได้
แนวใส่กุ้ง นี่เต็มเลยเลย บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ แต่สิมีเสียงลิงเด็กลิงอยู่แถวนี้ น้ำใสแห้งแห้งพี่น้อง ปกตินี่ใส่กุ้งนี่ สิบกว่าอันนี่สิได้ใส่ได้เป็น
แต่เราอยากเราอยากให้ว่าเราจะได้
ได้เป็นถ้วยถ้วยเลยเด้ น้ำสะอาดแห้งฝนแห้งเมื่อคืนนี่ฝนหึมแห้งค่ะพี่น้อง หน่อไม้ปกติหน่อไม้นี่ก็หลายหลายแต่ปีนี้แทบสิบ่ได้กินเลยล่ะ เพิ่นขึ้นเป็นหน่อเบิดอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนู้นบ้านแม่บุตาอยู่ข้างบนนู้น
บ้านน้องอะไรวะ
บ้านอยู่ข้างบนนู้นพูนข้างบนบ้าน
บ้านหนูไม่ใช่บ้านแม่
บ้านอยู่ข้างบน ข้ามถนนมาสิมีรถใหญ่แล่นอยู่พุ่นน่ะ รถแล่นอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามกับหน้าบ้าน มีรถถนนใหญ่แล่น
ซื้อไว้ยี่สิบล้าน
บ้านเราอยู่ฝั่งนี้
ขวด
อืมถนนใหญ่นี่หน้าบ้านเฮา หน้าบ้านสีแดงแดง หลังคาอันนี้สิเป็นสีแดงแดงหน้าบ้านอันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามลงมานี่เลยสาบ้านเรา คือมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งใส่กุ้งกัน เตรียมอาหารใส่ก่อนเด้อ มาใส่อาหารกุ้งกันค่ะพี่น้อง เอาเชือกพอดีมามัด อ๋อนี่นะ มัดแบบนี้เด้อใส่หัวอาหารครบใส่หัวอาหารครบแล้วก็มัด ไปย่อนใส่ในหันพี่น้อง หาเศษเก่าๆเพราะว่าอันที่เพิ่นให้มามันน้อยโพด เศษผ้ามุงแหลกเก่าๆใส่บักหลายเลย อยากได้หลายใส่หลายพี่น้องจื้อเห็นบ่นี่ใส่หลายๆมัดเลย มัดแบบลูกทุ่ง อืมทำนี้มัด มัดแล้วก็ย่อนไปเลย มัดแบบลูกทุ่งไปเลย นี่น้อยไปละมั้งนี่ แต่ว่าอันบ่มีเชือกมัดใจมันหลุด มัดซ้ำนี้ไปก่อน แค่นี้ไปก่อน เอาผ้ามาอีก เชือกมัดไหม เอาแบบนี้เลย อย่ามันน้อยไปบ่ อันนี้ห่อง่ายกว่า อยากได้หลายใส่หลายพี่น้อง ปึ๊บ โอเค แต่พี่น้องนี่ใส่เรียบร้อยแล้วเด้อ มันมันเด้อบัดนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ไป มือสังหารไปเอาใส่กุ้งเลยไปเลยพี่น้อง ไปมือสังหารเตรียมเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ลูกสาวเป็นตากล้อง
น้ำมันสั้นครับ ต้องไอ้ใช้เชือกน้ำเนี่ย
บรรยากาศดีดี
น้ำมันสั้นกันหรอก ว่าเห็นบ่ ขนาดย้อนลงไปเลย
สาวเป็นตากล้องให้ น้ำใสๆกุ้งก็สิใสๆพี่น้องใสๆสะอาด เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนไปเบิ่งตอนที่ดามปลาได้เด้อพี่น้อง เก็บ มาจ้ะพี่น้อง พอกับลูกไปใส่ฟังนั่นแล้วไป บ่ให้ทายเด็กหน่อยมันก็บ่แม่นดอกเพราะว่ามันอยู่กับลูก พอกับลูกใส่ฟังนี้แล้วไปใส่ฟังพุ่น เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งว่าอิหยังก่อมื้ออื่นสิหมานหรือบ่หมาน สาน้ำใสๆปกติใส่ได้หลายๆขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิป มีสาระสาระแบบบ้านๆนอกนี่ล่ะ ให้แม่โบตานะแม่เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นมายามกันว่าสิหมานหรือบ่หมานขอบคุณพี่น้องจ้า กองทุ่งนาสารคามไปถือนั่นไป คือ ฮันนา